สวัสดีค่ะวันนี้พรบีนะคะมีเคสอะไรประทับใจที่ดูแลแล้วก็แบบตื่เต้นมากใช่ตื่เต้นเพราะว่านี่เป็นเคสที่เพิ่งทานอูมีไปได้4วันใช่สี่วันเป็นน้องผู้หญิงอายุ24จริงๆอ่งจะติดต่อมีมาตอนปลายเดือนยุนาเธอบอกว่าเธอโปรตีนรั่วนะแล้วก็ต้องทานสเตียรอยต้องทานยาความดังอ่า ก็เลยถามว่าของเราเนี่ยช่วยยังไงทานอะไรยังไงคนเป็นลมมากเลยอะคะ S T E เขาเป็น S T E ลงตาย S T E ตใช่จมตีตายนะคะอันนี้พี่ก็ให้ข้อมูลให้รายละเอียดะไรไปเนี่ยว่าเนาะอายุ24เขาก็บอกว่าโอเคจะต้องถามคุณพ่อก่อนพี่ก็โอเคอะให้ข้อมูลพี่บอกว่าถ้าเกิดยังไงก็สงสัยยังไงก็ให้คุณพ่อติดต่อสอบถามมาได้นะคะก็หายไป จนกระทั่งต้นเดือนกันยานี้เดือนละก,กรกดาสินค้าสองเดือนสองเดือนที่หายไปนะคะสองเดือนที่หายไปเขาบอกว่าออสอบถามหน่อยค่ะตอนนี้เนี่ยตัวบวมมากตัวบวมขาบวมของเราเนี่ยจะช่วยเรื่องบวมไหม,มนะคะ<ม><ม>นี้ผมทีก็บอกว่าแล้วตอนนี้ค่าไตาอะไรเป็นยังไงเท่าไหร่บ้าง<ม>เขาบอกว่าเททีนีเหนึ่งจุดหก เ oh. ทีินิหนึ่งจุเนี่ยมีก็ไปคำนวณอายุ24 uh. ของเขา uh. ใช่ไหมคะแล้วก็คำนวณมันมีสูตรเนะ uh. าะอีทเอฟอาร์สูตรออกมาที่4ี่สเปอรเซนทีจใช่สี่ส่นี่คือระยะ3แก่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 มีก็บอกว่าอ๋อนี่ตายระยะ3าแล้วเขาบอกคุณหมอบอกว่าไตเสื่อมระยะ2องค่ะอื มีบอกว่าอาจจะตามศูนย์เนี่ยแล้วก็ถ้าพิจิตเทินี1.6่เนี่ยมัน44เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะมันก็คือระยะ3แล้วแล้วถ้าระยะสองเนี่ยก็ไม่น่าจะบวมเยอะมีออว่าตอนนี้ค่าไตาก็เปลี่ยนไปแล้วไอ้น,นั่นคือตรวจเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องจ่เดือนสิงหาม,มีบอกว่าอ่ะเคตอนนี้กันยาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เขาก็บอกว่า เขาว่าบอกคุณหมอบอกว่าเขาว่า SLE เนี่ยโปรตีนรั่วทำให้เขาขาดโปรตีนเขาก็เลยทานชงโปรตีนชงซ่าทานโปรตีนชงเขาก็ตกมาใช่เขาก็บอกว่าของพี่เนี่ยทานเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าทานแล้วเนี่ยทานคู่กับโปรตีนชงได้ไหมคนี้พิ่ก็เลยต้องถามเขาว่า BUN เขาเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องโปรตีนเนี่ยมันเกี่ยวกับว่า ดูเท่าไหร่ที่เขาตัวบวมนี้มีกรคือตัวบวมนี้มันก็มีว่าเขาเรื่องทานของเสียในเลือดสูงใช่ของเสียในเลือดสูงทานจะไม่สิทธิ์ที่จะบวมทานไม่ถูกต้องแน่เลยดิ้ก็บอกว่ามีผลเลือดดูเอ็นไหมเขาก็ไม่ตอบเขาก็ไม่ตอบมี้ก็บอกว่าเนี่ยถ้าเขาก็ถามแต่ว่าทํายังไงให้ B U N ลงนลงในสถานีดิ้ก็บอกว่าคุณต้องอยู่โปรตีน คุณทานตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยทานมาตลอดเลยเขาหมอบอ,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 อกว่าขาดโปรตีนไงทานแล้วก็บวมบวมแล้วไปหาหมอเนี่ยหมอก็ไม่ได้ให้อยู่โรงพยาบาลก็แค่แค่ให้ยามาแล้วก็กลับบ้านเ <c oughs> ขาบอกว่าเ <c oughs> ขาอ,อยากให้เจาะอะไรสักอย่างหนึ่งเขาบอกเขาเคยไปรวมอย่างนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้รับการเจาะ <c oughs> แล้วมันก็จะสบายตัวเขาบอกครั้งนี้เขาไม่ได้รับการเจาะเขากลับมาเนี่ยเขานั่งแล้วอึดอัดมาก ันบวมที่ท้องและบวมที่ขาอย่างเงี้ยคะ่ะทีนี้พี่ก็บอกว่าเรื่องว่าจะทานผงเนี่ยนะคะผงชมเนี่ยถ้าประสบประการนะประสบการณ์ที่บีติดดูดแลแลูกค้ามาเนี่ยคือถ้ายัางเป็นไตของตัวเองยังไม่ได้ฟอกไตยังไม่ได้ล้างไตโปรตีนชมไม่เนานะใช่ไหมคะเอแต่ถ้าเกิดคุณล้างไตฟอกไตแล้วเนี่ยถึงจะชมพวกนี้ทานเสริมโปรตีนได้คือ อันนี้คือประสบการณ์ดีแต่ครั้นี้คุณไม่บอกมีวว่าวีเคุณเท่าไหร่ถ้าวีเคุณเกิน20บ่บมก็บอกว่าคุณก็ไม่ควรจะทานโปรตีนชงนี่แล้วเขาบอกอ๋อของเข้าสูงอ่างนี้เข้าเขียนมาของเข้าสูงแล้วยังไงให้ลงมีก็บอกก็หยุดชงโปรตีนนี้สิค่ะหยุดชงโปรตีนนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็ทานบางสิมิลัิตไปเลยทานแค่ผักอะไรอย่างเงี้ยกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ให้มี้ช่วยนะคะเขาก็บอก ผิดเยอะแยะแหละโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ในที่สุดแล้วก็ตัดสินใจเขาก็บอกโอเคเขาอึดอัดมากเลยอยากจะให้มันลดลงจะลองดูก็เลยสั่งแบบบินกรุงเทพดีส่งแบบเซมเดย์ตอนบ่ายก็ได้รับเลยนะเมื่อวันที่สี่ตอนเย็นก็ได้รับนี่วันที่แปดเนาะเขาเขียนมาเขาบอกใช่เขาบอกว่าตอนเนี้ยสองได้ทำแล้วสององรแล้ว ใช่เขาบอกว่าเขาอยากเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เขาบวมเนี่ยป่วยเนี่ยเขาเลยไม่ได้ออกไปทำอาหากินคือไม่ได้ออกไปทำงานอ่ะเขาก็อยากจะหาเร็วๆเพื่อเขาจะได้ออกไปทํางานแล้วก็หาเงินมารักษาตัวเอง, <S <S เองใช่ตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยฉี่ได้มากขึ้นอ่าเป็นสัญญาณท,ที่ดีใช่แล้วเขาไม่อึดอัดแล้วคือเขาก็ยังคือบว,บวมยูง,ยง,งใช่บวมอยู่แต่ไม่ตึงเออเข้าใจคําว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเขาบอกว่า เขาบอกว่ารู้สึกว่าเบาขึ้นเอเขาบอกเขาไม่แน่นหน้าอกเบาขึ้นเริ่มไม่แน่นแล้วฉี่บ่อยขึ้นค่ะอ่นนี่คือที่เขาส่งข่าวมาเพราะนั้นอันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังว่าเรื่องโปรตีนชงเนี่ยคือคือมันต้องดูที่ผลเลือดประกอบด้วยใช่ไหมคะใช่แบบว่ากินคือลูกค้าอาจจะจําแค่ว่าเราขาด ยังเติมอะไรใช่เหมือนแบบบางทีคุณหมอว่าโปรตีนรั่วแคลเซียมก็กินแคลเซียมเสริมอย่างเงี้ยแต่มาถึงว่าอย่างนี้คือขาดโปรตีนใช่ก็เขาก็เลยไปหาโปรตีนมาโชว์แต่กินแล้วเขาก็บอกเองว่าบวมใช่แล้วก็ยังต้องกินอยู่เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าหมอบอกว่าขาดอัลบูมินอาขาดอัลบูมินอัลบูมินกับโปรตีนก็อาจจะต้องไปซื้ออัลบูมินแยกมากินคือตอนนี้เขาก็เลยใช่เขาก็คือเขาก็บอกเขาสอบตกนะ เขาก็สั่งเขาบอกว่าเอ๊ะเขาโปรตีนรั่วหมอบอกว่าขาดโปรตีนแต่ทําไมพอมาชมโปรตีนเนี่ยก็ไม่ได้ที่เขาซื้อนี่โปรตีนที่เขากินนี่เขาส่งที่ห้องนี่เขาชอบส่งแหละมีก็เห็นว่ามันมีเก็ส่งรูปมาไกลๆถ้ากินออลบูมินโผล่จะช่วยเออแต่ว่าก็ยังบวมอ่ะคือเขาบอกว่า b U N นเนี่ยเขาบอกว่าบูเ็เขาเนี่ยน่าจะใช่ไหมอันนี้ก็ ไม่แน่ใจต้องดูข้างของคนแต่ว่าทานแล้วบวมใช่ใช่เขาบอกว่าจะแก้ไขแล้วก็ค่า BUN ก็สูงพูดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาโอเคสุงอันนี้อีกประมาณสักสิบวันแล้อตามผมนะคะต้องให้เขาถ่ายรูปเออจริงเนาะให้เขาถ่ายรูปเช้าเป็นวอเตอร์เหมือนกันยาล่าสุดที่ที่ที่ของเคสล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวต้องเขียนเป็นเตือนน้องเขาว่าเออช่วยถ่ายรูปไว้หน่อยถ้เ่ยเพราะบางทีบางทีรูปมันเหมือนร่างกายเราค่ะมันบางทีมันบวมเป่งแล้วตอนี้สักสามวันนะมันบวมแบบฟิปี่เต็มเต็มันไม่มีหลายท่านนะคะถ้าบวมอยู่แล้วอยากจะทางตัวเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ก่อนไปหาหมอเนี่ก็คือรูปถ่ายนั่นแหละถ่ายแสงเดิมขาเดิมเออมุมเดิมเวลาเดิมนะคะก็ถ่ายไว้ทุกวันค่ะก็จะช่วยได้จะได้เห็นว่าเออมันคืดหน้ามันดีขึ้นยังไงรอดอะไรยังไงนะคะก็มีหลาย นะคะที่เดี๋ยวลองยอ้อนดูวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ<ช>ที่มีรูปประกอบด้วยเพราะว่าคือเวลาที่บวมเนี่ยมันจะไม่กลับมาบวมอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีสิทธิ์ถ่ายรูปครั้งเดียวเพราะเดี๋ยวคุณก<ด>ินไปเรื่อยๆเนี่ยขาจะไม่มสวยวแล้วคุณจะเห็นเลยว่าคุณมีร่องที่ว่างของขาอ๋อ เพื่อใจเพื่อเอ็มซีโรใจอีกช่วยได้เดี๋ยวไงอาจจะติดตามต่อกับเคสนี้นะคะเราะสองสองอุบลีนะคะขอบคุณดีมากค่ะกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ please subscribe to see new video